อืม
อ่ะ ออฟ
ครับ
ออฟกันถาม
อุ้ยผอมลงมาเนี่ย
ว่าเอางานก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เป็นงานเวียนน้ำมันจบอีกครั้งกับคอนเสิร์ตของเราในรอบปีนี้เนาะ
ครับ ครับผม
ครับ
ชื่อว่า
Babii twenty-four seven Concert ครับ
เออทำไมเป็นอะไรทำไมถึงเป็น
เออเป็นไง
Babii twenty-four seven concert ครับ
เพราะว่าของเราก็คือเราอยากให้ให้ทีมงานของเราเนี้ยเป็นแบบว่าเราเจอกันมอบความสุขแบบว่ายี่เออยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยใช่
อ่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็เจ็ดวันเลย ก็คือแบบทุกวินาทีอยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างนี้ เหมือนแบบว่าเราก็อยู่ด้วยกันมาแปดปีแล้วครับ เราก็อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ใช่
อืม
แสดงวันนี้เราจะโชว์ยี่สิบสี่
อย่างอืม
ชั่วโมงไปเลย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นมันก็จะเกินไปหน่อยครับ
ใช่ครับ
มันก็จะไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ว่าความสุขที่เรามอบให้หรือสิ่งที่เราตั้งใจทำมาเนี่ย มันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วครับ
เห็นว่าคอนเสิร์ตนี้มีส่วนร่วมกันด้วยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แบบบ่งบอกความเป็นตัวเองด้วย
อืม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็
เล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็คือว่าเราก็ช่วยกันคิดโชว์ด้วยแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มาจาก Babii ด้วยเพราะว่าพอ
อืม
Babii รู้ว่าเราสองคนเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมครับเขาก็จะเริ่ม tag มาใน X แล้วว่าอยากอยากได้โชว์แบบนี้อยากเห็นออฟกันทำอย่างนี้เราก็เลยประมวลทุกอย่างที่ Babii อยากได้เนี่ยก็เอามาใส่ในคอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือมา weight weight กันว่า เอ้ยเราของเราต้องประมาณนี้นะ
ใช่
แล้วเราอยากเขาอยากเห็นอะไรจากเรา เราจะรู้สึกว่า เออ ถ้าเราทำออกมาเนี่ย สิ่งที่ทุกคนอยากดู เขาจะได้ดูในสิ่งที่เขาอยากดูด้วยครับ
ใช่ครับ
พอเห็นแล้วเป็นไงบ้างแต่ละแฮชแท็กที่แบบเขาติดมาให้เราอยากทำอันนี้อันนี้นี้ให้เขา
ดีจริงๆเขาก็ครีเอทีฟนะเขาก็เหมือนแบบว่าอ่ยากให้เราทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ
ก็ ใช
แต่บางอันก็แปลกไปก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
เออเช่นเช่นเช่นอะไร
เช่นเออ
อะไรนะ
แปลกๆคือเช่นอะไร
นั่นแหละแปลก
ก็บางอันที่เขาบอกว่าให้ให้ทำไอ้นี่จริงๆอ่ะที่แบบเป็นจับตุ๊กตาจริงๆแล้วจับเขาขึ้นไปบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็พูดเล่นๆไงตอนนั้น แต่ว่ามันทำไม่ได้ครับอืมมันแพง
เออ ซึ่งมันจะมีในคอนเสิร์ตนี้
หน้า
อ่
ๆนะ
อ๋อแสดงว่ามีแล้วดูหน้ากันเลิก
า
ไม่มี
ลากแล้วคอนเสิร์ตหน้ามีอีกเหรอ
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ feel ที่แบบว่า Babii ชอบแล้วก็แบบว่าเออน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยที่จริงคอนนี้น่าจะครบรสอยู่นะใช่เราก็เลือกเลือกมาอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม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 
แต่อย่างครั้งก่อนก็คือครบรถมากเลยนะ
ครับ ครั้งไหนครับตอนเบลูก้าเหรอโอ้ยตอนนั้นเบลูก้ามันทำอะไรได้เยอะไง
เออ
มันเหมือนแบบคนสี่คนมันเล่นอะไรได้เยอะ
อืม
แต่ว่าคราวนี้เหลือสองคนก็ เออผมว่าเต็มที่ก็น่าจะได้เนี่ยแหละ เต็มที่แล้วเพราะว่าวันนี้เราก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อย่างอย่างเพลงต่างๆก็คือลงความคิด
มาเลย
ใช่ครับเพลงต่างๆก็ช่วยกัน
กันเลยไหมคะ
ช่วยกัน
เลือกครับใช่ช่วยกันเลือกว่าน่าจะเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าใครที่รู้ว่าถ้าสมมติว่ากันกับ
อืม
Babii มีคอนเสิร์ตกันนะก็จะเป็นแบบว่าเน้นความ joy ความสนุกอะไรเงี้ย
อืม ความม่วนน่ะ
อืม
ม้วนหนอ
แม่
แฟนคลับโยงแต่งหน้าแล้วนะ
ใช่
จริงเหรอ
ว่าวันนี้ต้องโยกแน่นอน
จริงเหรอ
เอาจริง
เออ
รู้ได้ยังไง
ฉันเดินจากข้างนอกมา
เออ ข้างนอกมา
เออเก่งเออพวกเธอ
ฉันโยกมากับเขาเลย
แฟนๆบอกว่า
เก่ง
โอเค
ไม่สรุปสรุปมีแต่เพลงช้า
แฟนบอกว่า
อืม
แฟนบอกว่าคาดหวังออฟกันเมรอนนะคะวันนี้
เออ
เมลอน
เออ
เมลอนไม่มี
ก็สีได้
อ่า
สีได้สีได้ไง
ไงสีได้มีนะ
อ๋อ
เมลเดี๋ยวร่อนเอง เดี๋ยวร่อนเอง
อ่า
เมย์ไม่ต้องร่อนเดี๋ยวออฟร่อนเอง
เอ
อ่า
ครับผม
อ
ตายแล้วกู ครับผม
จริงๆมันยากไหมเพราะว่ามันคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมันเรื่อยๆคู่กันมันต้องคิดใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากนะ
ยากยากยากครับหาอะไรแปลกๆใหม่ๆยากยากมาก
เอาจริงๆ ตอนประชุมอ่ะกันไม่ค่อยพูดเลย
เพราะว่า
อืม
Babii จะเป็นคนพูดแล้วกันจะค่อยนึกออกทีหลังแบบว่าถ้าสมมติอยากทำอันนี้จะค่อยแบบวันประชุมอาจจะนึกไม่ค่อยออก
อืม
อือหือ
อะไรเงี้ยเออค่อยมาแบบเสริมๆทีหลังตอนนึกได้อะไรเงี้ย
และการมีแย้งไหมเวลา Babii พูดมาว่าอันนี้ไม่ไม่น่าจะไหวหรือว่าเอออันนี้ซื้อ
เขาไม่ค่อยพูดอันไหนที่แบบไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ยใช่
ก็ก็พูดความความเป็นไปได้ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
อะไรที่มันเกินไปเช่นตอนแรกโอ้ยพี่อยากหมุนคนดูอ่ะเราเคยแต่เห็นแบบหมุนเวทีหมุนคนดูได้ปะ
สามร้อยหกสิบองศาอย่าง
เออ
ทั้งฮออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมึงบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่
เงี้ยเหรอ
เออ
ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เออ
อ่ะโครงการเนี่ยจะนำเสนออะไรไปบ้าง
อืม
ก็เรื่องว่าพวกซีนต่างๆว่าอยากได้เป็น
อืม
feel ประมาณนี้อยากให้เห็นออฟกันยังไม่เคยมีแบบนี้อยากให้ลองทำแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอะไรแค่
อยากให้ภาพแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณเนี้ยครับใช่
ด้วยความแปดปีหลายคนก็เป็นห่วงกระดูกกระเดี่ยวเราว่าเราไปไหวไหม
อุ้ยตายแล้ว
เมดเล่ห้าเพลงแรกหรือว่ายังไง
ไม่ต้องห่วงน้องค่ะห่วงหนู
อ่ะแล้วหนูเป็นไงหนูหนูไหวไหม
ก็ได้ยังไงก็ได้ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเราต้องทำให้ได้แล้วก็ช่วงนี้เราก็ไปฟิตเนสแล้วก็ยืดพิลาทงพิลาทิสเอาเออ
เออ
กระดงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยต้องยืดนิดนึง
เออ ฟิตซ้อมเต็มที่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับเราก็อยากให้ทุกคนมาแล้ว joy มากที่สุดไงอืม
มันจะจอยแน่นอนเพราะว่าเขาเรียกชื่ออะไรแขกรับเชิญ
ครับ
อ่า
เออ
ใช่เพราะแขกรับเชิญของเราเนี่ยมีทั้งโฟร์โฟร์แล้วก็
<laughs> ครับ
LYKN ทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็มีเอ่อนีโออังเปาอีกอะไรเงี้ยกันว่าทุกคนเนี่ยกัน
อืม ใช่
หลังจากเราได้แบบ run เมื่อวานแล้วเราเห็นเลยว่ามันสนุกอะไรเงี้ยครับใช่
อือฮึ ใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกตอนซ้อมใหญ่อะครับที่ที่ตึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองภาพไม่ออกว่าเอ๊ะมาบนเวทีแล้วมันจะจอยกันได้ยังไงวะแต่พอเมื่อคืนได้มา run แบบทุกคนรวมกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันออกมาแบบ เลิศในความคิดเรานะ
อ่า
เลิศอือฮึ
จะขยายนิดนึงต้องไปถึงต้องเป็นต้องเป็นแขกรับเชิญกลุ่มนี้เออเขาเรา
ต้องเขาเหล่านี้เออ
อ๋อเริ่มแรกเลยนีโออั่งเปาครับเราเล่นซีรีส์ด้วยกันก็คือ
อ๋อ
Cooking Crush นะครับผมมันก็มีความสัมพันธ์กันแล้วก็เหมือนเป็น ทำทำไมมันหึอะไรหึอะไรครับก็เหมือนแบบเรารู้จักกันแล้วก็แบบอยากพาน้องขึ้นมาบนเวทีครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของอั่งเปาด้วย
ใช่
คนที่สอง
ส่วนเอ่อโฟร์เนี่ยเราก็เราที่จริงเราก็เจอโฟร์เนี่ยที่ตึกบ่อยอยู่แล้วแล้วก็มีช่วงที่กันน่ะไปเออต้องไปทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วเหมือนมันแบ่งวันกันอะไรเงี้ยเราก็อยู่กับโฟร์บ่อยแล้วเราก็เล่นกับน้องบ่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากให้น้องเนี่ยมาอยู่เป็นแขกรับเชิญของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
โฟร์ อือหือ อืม อือหือ ส่วน LYKN เนี่ยมาเพื่อให้คอนเสิร์ตเนี้ยดูเป็นคอนเสิร์ตจริงๆเพราะว่าเพราะว่า performance ของน้องๆเขาการเต้นการร้องของน้องๆเขามันทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยดูเต็มขึ้นแน่นขึ้น
เพราะว่าใช้ชื่อคำว่าคอนเสิร์ตไม่ได้ fan meet แล้วใช่ไหม
ใช
ใช่ไงพอ่มันมีคำว่าคอนเสิร์ตไข่วะไข่วะ
เออ
อ๋อ LYKN มันครบสุด
อ๋อ
ครับผม
ใช่เขาแบบเต้นเก่งร้องเก่งกันทุกคนอะไรเงี้ยครับ performance ดี
อืมก็ต้องเป็นน้อง มาพยุงพวกพี่
ไม่นึกว่าพวกพี่จะไปเต้นฉ่ำกับน้องด้วย
ใช่ครับ
เออ
ก็ว่าตอนนั้นก็แบบว่าบอกวิลเลียมไปวิลเลียมถ้ามึงร้องแล้วพวกกูลงเลยได้นะ
เอา
ยาวๆลงเลยได้นะแล้ววิลเลียมปิดไปเลย
ก็เลยจะไว้แบบสุดสุดท้าย
อ๋อก็คือให้ LYKN คือเม็ดเล่เราได้เลย
ใช่ ใช่แบบวิลเลียมมึงปิดเลยได้นะอย่างเงี้ยแต่ว่าวิลเลียมก็เกรงใจเราครับแล้วก็ยังให้เกียรติเราอยู่ก็บอกไม่ได้พี่ไม่ได้ ครับ
สุดๆเหมือนกัน
ครับ
แล้วมีมี spoil ได้ไหมว่าเดี๋ยวแฟนๆหลังจากนี้จะได้เห็นอะไรบ้างในคอนเสิร์ตนี้
เอาจริงๆแล้วในคอนเสิร์ตนี้จะเห็นอะไรบ้างก็จะเห็นภาพของเราสองคนเนาะแบบว่าประมวลว่าเออมันจะมี
อืม
ยึดยึดหลักของการเป็นเออ Family Mart อะเนาะเออ
อ๋อเป็นมินิมาร์ทเป็นมินิมาร์ทครับผมก็เหมือนแบบจับแจกจ่ายความสุขให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องมีท่านี้ด้วยแน่นอนนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่าเลยที่ทุกคนแบบว่าอยากดูอะไรอ่ะผมว่าทุกคนน่าจะน่าจะได้ดูในสิ่งที่ตัวเองอยากดู
ใช่ ใช่ เนี่ยเออ เออ ใช่ใช่
อ่ะแล้วอย่าง LYKN เนี่ยเขาชอบตีลังกาอะไรพวกนี้กันวันนี้ออฟกันตีลังกา
ครับ
วันนี้ออฟจะตีค่ะแล้ว
เอาตีให้ดู
ใช่ครับ
แล้วกันก็ต้อง
ไม่รู้ว่าตีไหวไหม
ถ้า LYKN ตีลังกาผมจะตี LYKN อีกทีหนึ่ง เพราะว่าไม่ไหวครับไม่ห่วงกูด้วยนิดนึงนะฮะ
ตีเพื่อ
ก็ปล่อยเขาตีไป
อะไรนะปล่อยให้เขาตีไปเดี๋ยวให้ให้เขาสอนเอาว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวลองดูลองดู
เออ
ไม่จริงๆการเดินทางของออฟกันค่อนข้างยาวนานเหมือนกัน
ใช่ครับ
แปดปีครับ
แปดปีแล้วเป็นไงบ้างที่แบบโอ้โหแฟนคลับยังเหนียวแน่นขนาดนี้พี่ออฟกัน
ใช่ เราโชคดีมากกว่าครับที่ที่แฟนคลับยังอยู่กับเราถึงตอนนี้นะครับแล้วก็เหมือนแบบว่า เออมันโชคดีอ่ะมันรู้สึกว่าเออโชคดีที่เราเกิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอา
อ้าวถ้าสมมุติว่าไปเทียบกับเด็กสมัยเนี้ยสู้ไง
อืม
สู้เด็กยังไงยากเหมือนกัน
ไม่เราพอมาเที่ยวเราอาจจะสู้ได้แบบว่าตอนนั้นเราเกิด อะไรวะ
ยังไงยังไงนะกัน
ก็หมายถึงว่าตอนนั้นน่ะเราเกิดตอนนั้นใช่ไหมแต่ถ้ามาเกิดตอนนี้อ่ะเราก็จะสมมุติเราเราก็จะได้เรียนนู่นเรียนนี่เหมือนเราก็จะสู้ได
อือหือ อ่าใช่เราก็อาจจะแบบเออได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมมาตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆเพราะว่าตอนเด็กๆต่อเน็ตเรายังเอียนอาร์เอียนอาร์กันอยู่เลย
้ เออ
เออ
อ่ะหรือไม่จริงพวกพี่ๆของจริงล้วนๆเอาเหรอใช่ใช่ใช่
แต่ตอนกันเกิดมามันเน็ตดีแล้วนะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
เอาว่ามันแปดปีมันยาวนานเออรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อ๋อ เราเราโชคดีครับแล้วเราก็รู้สึกดีที่เราทำงานด้วยกันมาแล้วไม่มีแบบการทะเลาะกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆปีครับก็ดีใจมากๆที่ที่คู่เราออกมาแล้วมันเป็นแบบเนี้ยครับอืม
ครับ
แล้วแปดปีกับแฟนคลับเออเป็นไงบ้าง
ก็กัน จำได้เลยว่าวันแรกที่เราแบบว่าบวงสรวงกันหน้าเออแกรมมี่อะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบว่าไม่กี่คนเองอะไรเงี้ย
นาตึกแกรมมี่ สิบคนมั้งสิบสองคนสิบสามคน
เออแล้วก็แบบมาถือป้ายอะไรเงี้ยออฟกันอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีคอนเสิร์ตครั้งที่สองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รวม
อืมคอนเสิร์ต
Babii ก็ดีใจมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่เออสนับสนุนเราสองคนแล้วก็ยังรักเราสองคนนะครับดีใจมากๆเลยครับ
จริงๆพูดเธออีกหนึ่งเรื่อง ไม่จริงๆพูดเธออีกหนึ่งเรื่องคือเวลาแบบทำอะไรมันเป็นมีมเหมือนกันนะคะ
ครับทำอะไรล่ะครับ
มี
เวลาไปไหนมาไหนทำอะไรมันก็จะเป็นมีมตลอดเลยนะคะคู่เนี้ย
เมื่อกี้ที่สวัสดีอะเหรอครับ
เมื่อกี้
มันคือการสร้างมีม
อ๋อผม หยุดตัวเองไม่ได้ที่จะเป็นตัวเองแบบเนี้ยครับ
เออ
มันยากอ่ะเออก็เลยพออาจจะ ชอบมั้งครับ
เออ
ไม่ก็เกลียด
เออ
ครับ
นี่ตอนนี้ในใน TikTok ใน Safe House ยังมีเป็นมีมเลยนะคะ
อย่างของกันน่ะจำนะเวลามันจะมีเออเวลากางเกงแล้วเดินอย่างเงี้ยเดินมองอย่าง
อันไหนนะ
เอาเวลามีแบบว่าดราม่าอะไรขึ้นมา
เงี้ย เออเวลามีเออมีเวลามีเหงื่อ
ใช่มันก็จะมีอย่างเงี้ย
เวลาเจออย่างนั้นส่วนของพี่ออฟลากเก้าอี้มานั่งดู
ใช่ ใช่พอเขามาดูเสร็จปุ๊บผมก็
ลากเก้าอี้มานั่งดูเออเอาของกันเอาของกันก่อนกันรู้สึกยังไงกับภาพพจน์ตรงนั้น
ก็ <laughs> เอาไปใช้ได้ครับ ไม่แต่ว่าก็แต่ว่าตอนนั้นนะเหตุการณ์จริงๆเลยอ่ะคือว่า เอออยู่ใน safe house แล้ว
อืมแล้วไม่รู้ว่ากล้องไหนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่รู้ว่ากล้องไหนพอเขาจะบอกว่าถ้าสมมติกล้องไหนมาเนี่ยมันจะมีแบบไฟแดงๆขึ้นอะไรแบบเนี้ยกันก็เลยแค่อยู่ไหนนะไฟแดงๆมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเออคนก็เลยตัดใช่กันหาไฟแดงอยู่ว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าพี่ให้ทำตอนนี้การทำได้ไหมตอนนี้
ทำได้นะก็นี่
สีหน้ายังไงอ่ะเราเป็นนักแสดงอ่ะอ่ะชิงนาฏราชอ่ะ
ไหนนะ คนนึงรักพี่เลยคนนึงรักพี่
ทำไมผมไม่เป็นอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออแล้วเราเข้าใจไหมกับการที่เขาเป็นตัวแทนชาวเผือกของชาว
ก็ไปก็ไป
ชาวเผือกเลยเหรอครับ
พร้อมเผือกไง
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วแน่นอนเราลากเก้าอี้มารอเรา
เออ
อย่างเงี้ย
สายสืบแล้วกัน
เรารู้สึกไงว่าเราเป็นตัวแทนตรงมีมตรงนี้ทุกครั้ง
ใช่ ก็
ดีใจไหมดีใจอ่ะ
ไม่เอาจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเขาก็ไปเอามีมเราไปใช้อะมันก็ได้แล้วสมมติมีดราม่าไหนมาก็จะได้มีหน้าเราอยู่ในนั้นด้วย
อ่าฮะ ใช่ใช่ เออ จริงเราก็ติดไปในทุกดราม่าเลย
เออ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 
ใช่
เราเราแนะนำตัวเองไว้เลยไหมเขาจะได้สงสัยว่าเอ้ยน้องกางเกงเขียวคนนี้ใคร
คือคือ
อ๋อ
แนะนำไว้ไหม
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับน้องกางเกงเขียวนี่คือกันอัดนะครับ
ตอนนั้นมันเกิดนานยังปีไหน
อู้นานแล้ว
โอ้ยกี่ปีแล้ววะ Safe House
ซีซั่นสองปะซีซั่นสองซีซั่นสามประมาณอืม
โควิดป่ะช่วงนั้นเนาะอืมนาน
ใช่ฮะ
แล้วอย่างของพี่ออฟลากเก้าอี้มาทำอะไรครับ
นานแล้ว อ๋อมานั่ง <laughs> ผมก็มานั่งดูเห็นเขาเล่นเล่นกันผมก็เลยมานั่งเล่นดูเขาเล่นครับเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วตอนนั้นผมก็เลยแบบเออเหลือแค่นั้นอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงอีแต่งตัวเบาๆหน่อยอะครับ
อ๋อ
กับอีเตใช่ป่ะอันนั้นอะเออก็แบบว่าวันนี้แต่งตัวเบาๆหน่อยก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันครับ
เออแต่ก็อยู่ได้เป็น
เออตำ
จากวันนั้นจนวันนี้ก็ยังอยู่และอยู่ต่อไป
ยังอยู่ครับ ไม่เข้าใจ
ยังขึ้นเลยตรงนี้เออ
ยังอยู่ป่ะยังมีป่ะ
ยังมีอยู่นี่ก็หนึ่งถามนี่ไง
เออ จริงๆเราซีเรียสมาหรือว่าเรารู้สึกยังไงกับ
วัน โคตรชอบเลยครับให้ทุกคน
เออ
เอาเลยเอาเลยทุกคนไปใช้ได้เต็มที่เลย
เออ
เอออ่ะ
ครับ
อ่ะแล้วจริงๆการเป็นอย่างนั้นมาถ้าจะถ้าอยากแบบว่า
กันว่าเอาไปเอาไปใช้ได้ครับไม่ซีเรียสเลย
ไม่ลิขสิทธิ์ไม่มี
ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีใช้ไปเลยใช้ไปเลย
จัดไปเลย
ฝากโฆษณาให้ด้วยแล้วกันขอบคุณครับ
น้องการเห็นทุกทีที่เวลาเขาจะแบบว่าเอ้ยดารานักแสดงที่แบบว่าแสดงดีอะไรเงี้ยจะต้องมีชื่อกันอรรถพันธ์มาทุกครั้งเลยล่าสุดก็ยังมีอีกอะไรเงี้ยเออรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืมขอบคุณครับ
ยกมือไหว้บ่อยจัง
<laughs> ขอบคุณสำหรับคำถาม
ขอบคุณเอาจริงๆก็ที่จริงก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนแล้วกันที่แบบว่าชื่นชอบในการแสดงของกันนะครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่แบบว่าทุกคนชมหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็จะพยายามมีซีรีส์เรื่องไหนก็จะพยายามทำเต็มที่แล้วก็จะทำพัฒนาตัวเองให้เออดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
นี่
อ่ะแต่สุดท้าย
ครับ
บัตรสตรีมมิ่งยังมีอยู่นะคะ
อ้าวแวะมาก่อนแวะมาก่อนทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็ใครที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับก็สามารถดู
เออยังซื้อบัตรได้อยู่ เออ
live streaming นะครับผ่านแบบว่าโทรศัพท์หรือว่าอะไรของพวกคุณได้เลยนะครับผมก็ซื้อได้เลยที่ Thai Ticket Major นะครับ
ใช่นะครับแล้วก็จะได้เห็นมุมภาพต่างๆแล้วก็จะได้เห็นเออขวดนมยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันว่า
ใช่ครับคาดว่าวันนี้จะมีบันทึก
ตอนนี้
Guinness Book นะครับสำหรับขวดนมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ
นะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
อ่ะ
กลัวพูดคำนั้นไม่ถูกอ่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงจ้า
เมื่อวานอีเตกับไอ้นั่นเขาขิงไว้
ขิงว่า
ว่า
อะไรอะไรมันมันสับอะไรนะอะไร
ปึ้งเหรอ
ปึ้งนะอะไรนะ
อ๋อ อะไรนะ มุสาวาปึ้งอ๋อมันเป็นเพลงใช่ปะ
มุสาเหรอมุ
โมสา
มุสาว่าปึ้ง
เบาเธอต้องเบาเธอต้องแรงกว่านี้
มุสาวาปึ้ง
โอ้ย
พูดสิมุสาวาปึ้ง
ยังไงออฟกันปึ้งหรือว่า
เออ
ออฟกันปึ้ง ปึ้ง
เออ